วัสดีค่ะ วันนี้พี่กาญจน์มีเมนูอร่อยๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่กาญจน์จะทำตำเตี๋ยวค่ะ โอ้โห เมนูกำลังฮิตนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่าเครื่องปรุงและวัตถุดิบที่สำหรับจะทำตำเตี๋ยวของเรามีอะไรบ้าง พี่กาญจน์ได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อไม่การเสียเวลาในการรับชมคลิปของเพื่อนๆ แล้วก็มีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วค่ะ ดูสิอ่า อันดับแรกเลยเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ เป็นเส้นเล็กนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นผักบุ้งจีนนะคะ ห้าสิบ กรัมค่ะ เราก็หั่นเป็นท่อนเล็กๆนะ ต่อมาค่ะ เป็นลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นปลา แล้วก็หือกล้วยนะคะ อ่า เท่าไหร่ก็จัดเลยนะคะ อ่า นี้เป็นหมูหั่นชิ้นพี่การได้หมักไว้เรียบร้อยแล้วประมาณร้อยกรัมค่ะ อ่า พริกขี้หนูกับกระเทียม กระเทียมก็สามกลีบนะคะ พริกขี้หนูก็สะ เออ สักห้าหกเม็ดนะคะ เอ่อ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ ประมาณสักสามลูกค่ะ กุ้งแห้งนะคะ ประมาณห้าสิบกรัมนะคะ วันนี้พี่การใช้ตัวใหญ่เลยค่ะ เอ่อ ถั่วฝักยาวสักสองฝักนะคะ เราก็หั่นเป็นท่อนๆ หรือเพื่อนๆจะเด็ดตอนตำก็ได้ค่ะ น้ำปลาสองช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยนะคะ น้ำมะนาวสดนะคะ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บสองช้อนโต๊ะค่ะ อ่า เดี๋ยวเราชิมดูก่อนเนาะ เอารสที่เราชอบ แซ่บแค่ไหนก็จัดเลยค่ะ ชอบเผ็ดแล้วก็เติมพริกลงไป เราจะจัดกันแบบแซ่บๆ ถึงเครื่องนะคะ อ่า ส่วนลูกชิ้นเพื่อนๆก็เลือกเอาตามใจชอบเลยนะคะ จะเป็นลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นกุ้งนะคะ หรือจะเป็นลูกชิ้นหมูก็ได้ทั้งนั้นล่ะค่ะ จัดกันแบบจุกๆ ต่อมาค่ะ เราก็เอาน้ำตั้ง เอ่อ เอาหม้อใส่น้ำตั้งให้เดือดเสร็จแล้วเราก็ลวกลูกชิ้นนะคะ กับหือกล้วยก่อน อันนี้เราต้องต้มให้สุกเลยนะคะ พอสุกได้ที่เราก็ตักใส่ถ้วยพักเอาไว้นะคะ รับรองท้องไม่เสีย เพราะมีการต้มทุกอย่างค่ะ ลูกชิ้นเม็ดโตๆนะคะ อันนี้เป็นลูกชิ้นปลาแล้วก็ลูกชิ้นหมูนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ถ้วยพักไว้ต่อมานะคะ อ่า เป็นหมูค่ะ หมูเนื้อแดงนะ เออ หมูเนื้อแดงพี่การหั่นชิ้นแล้วก็หมักเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า ลวกแล้วก็ใส่น้ำ เอ่อ ถ้วยพักเอาไว้ ผักบุ้งจีนค่ะ ลวกเช่นกันค่ะ หั่นเป็นท่อนเล็กๆเนาะ ลวกได้ที่แล้วก็ผักมาใส่น้ำเย็นเนาะ ต่อมาค่ะ เป็นเส้นเล็กค่ะ ลวกเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำเย็นไว้ จะได้ไม่เป็นก้อน แล้วก็เอาใส่กระชอนนะคะ ให้สะเด็ดน้ำนะ ต่อมาค่ะ ใส่กระเทียมเลยค่ะ กระเทียมสัก สามสี่ กลีบ อันนี้เป็นกระเทียมจีนนะคะ พอตำได้ เอ่อ ได้ที่แล้วนะคะ บุบๆเสร็จแล้วเราก็ใส่พริกขี้หนูลงไปค่ะ พริกขี้หนูวันนี้พี่กาญจน์ใช้เป็นพริกขี้หนูแดงจินดานะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบเผ็ด ก็เพิ่มได้ค่ะ พอบุบได้ที่นะคะ เราก็ใส่ถั่วฝักยาวลงไปค่ะ เราตำแค่บุบๆพอเนาะ อ่า ไม่ต้องแหลกมาก แล้วก็ใส่เลยค่ะ กุ้งแห้งตัวโตๆ น้ำตาลปี๊บค่ะ ถ้าเราเตรียมเครื่องปรุงไว้เรียบร้อยนะคะ จะไม่เสียเวลาในการปรุงค่ะ ใส่เลยค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำมะนาวนะคะ เราทยอยใส่ก็ได้กันนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เราก็ตำแค่พอบุบๆนะคะ ให้น้ำตาลปี๊บละลายด้วย เดี๋ยวเอาทัพพีมาคนๆสักนิดสักหน่อย โอ้โห น้ำลายสอแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ยังปรุงไม่ครบเลยนะเนี่ย กลิ่นน้ำมะนาวพอเขาโดนน้ำปลาน้ำตาล โอ้โห โอ้ จะทนไหวไหมเนี่ย ใส่เลยค่ะ มะเขือเทศ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ขั้นตอนนี้เราไม่ต้องตำให้แหลกค่ะ ใส่เลยค่ะ ลูกชิ้นของเรา กับหือกล้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบแบบไหนก็จัดเลยค่ะ อันนี้พี่กาญจน์สาธิตให้ดูนะคะ สองสามอย่างนะคะ แล้วก็หมูชิ้นค่ะ เราก็เอาเท่าที่มีในครัวนั่นแหละค่ะ คลุกเสร็จสับเรียบร้อยสุดท้ายเราก็ใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็ผักบุ้งที่เราลวกไว้ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ขั้นตอนนี้เราไม่ต้องตำแล้ว เดี๋ยวเขาจะแหลกเกินไป อ่า ยียีเส้นให้แตกตัวค่ะ เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ สุดยอด โอ้ เสร็จสับเรียบร้อย เราก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ กุ้งแห้งตัวโตๆถึงเครื่องค่ะเพื่อน ลูกชิ้น มีทั้งลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นหมูนะคะ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะ ตำเตี๋ยวของพี่กาญจน์ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ